100 บาทไทยแลกได้แค่กาแฟแก้วหนึ่ง หรือจะกลายเป็นเศรษฐีต่างแดน มาดูกันประเทศไหนให้เยอะที่สุด อันดับที่ 1 ถึง 5 โซนตะวันตกเงินแข็ง อันดับที่ 1 สวิตเซอร์แลนด์ ฟรังก์สวิส 100 บาทไทยเท่ากับ 2.45 ฟรังก์ ซื้อแค่ขนมปังยังลำบาก อันดับที่ 2 อังกฤษ ปอนด์สเตอร์ลิง 100 บาทไทยเท่ากับ 2.15 ปอนด์ เข้าเทสโก้ก็แทบหมดตัว อันดับที่ 3 ยูโรโซน ยูโร 100 บาทไทยเท่ากับ 2.60 ยูโร สั่งน้ำเปล่าร้านอาหารยุโรปยังมีคิดเงินเพิ่ม อันดับที่ 4 สหรัฐอเมริกา ดอลลาร์สหรัฐ 100 บาทไทยเท่ากับ 2.70 ดอลลาร์ ได้กาแฟหนึ่งแก้ว แต่ไม่ใช่สตาร์บัค อันดับที่ 5 แคนาดา ดอลลาร์แคนาดา 100 บาทไทยเท่ากับ 3.65 ดอลลาร์ พอซื้อนมได้ขวดหนึ่ง อันดับ 6 ถึง 10 ประเทศอาเซียนเงินอ่อน อันดับที่ 6 อินโดนีเซีย รูเปีย 100 บาทไทยเท่ากับ 44,000 รูเปีย ได้เป็นหมื่นแต่ซื้อน้ำเปล่าขวดเดียว อันดับที่ 7 เวียดนาม ดอง 100 บาทไทยเท่ากับ 70,000 ดอง พกไป 1,000 บาท รู้สึกเหมือนเศรษฐีเวียดนาม อันดับที่ 8 ลาว กีบ 100 บาทไทยเท่ากับ 56,000 กีบ ค่าเงินเยอะแต่ของก็แพงตาม อันดับที่ 9 กัมพูชา เรียว 100 บาทไทยเท่ากับ 11,000 เรียว แต่คนท้องถิ่นนิยมใช้ดอลลาร์สหรัฐมากกว่า หัวหมอไปไหม อันดับที่ 10 พม่า จาด 100 บาทไทยเท่ากับ 5,500 จาด ค่าเงินผันผวนแรงสุดในภูมิภาค